ป่าเนี่ยมันต้องรอดละ สวัสดีด้วยครับ UTriedGamer เองจ้า ใช่ไหมป่าเนี่ยเราต้องเฉิดฉายอยู่แล้วใช่ไหม เฉิดฉายแล้วเหรอ เฉิดฉายทุกตาเลยนะ ตายทุกตาเลยนะ โอ้ย นานแล้วกันนะ มาแล้ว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  เฮ้ย สวนสนุก แฮปปี้แลนด์นะครับสวนสนุกแฮปปี้แลนด์นะครับ สวนสนุกแฮปปี้แลนด์นะครับวันนี้ ไม่รู้ตอนนี้เขาอยู่ฝั่งไหนกันนะครับ ไปแล้วไปก่อนแล้ว เขาอยู่ฝั่งนี้เราก็ไปฝั่งนู้นนะครับ ฉันมาคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับใคร ฉันมาคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับใคร นู่นนะผมวิ่งไปนู่นนะเครื่องไกลๆนู่นนะครับ <coughs> ปั่นเสร็จแล้วค่อยมาเจอกันนะ ปั่นเสร็จแล้วค่อยมาเจอกันนะ เฮ้ยเธอมากับใครอ่ะ เธอมาคนเดียวใช่ไหมโอ้รถไฟเหาะตีลังกานะตรงนี้ ไม่ได้รถไฟเหาะ <laughs> คนนั้นก็ไปนั่งรถไฟเหาะอ่ะ ไอ้ หยุดก่อนถึงแป๊บ น่ะคนนั้นก็ไปนั่งรถไฟเหาะอ่ะ <laughs> ไปนั่งทำไม โอ้อยากเล่นเหรอโอ้โหจะว่าช่วงนี้โควิดเนาะสวนสนุกปิดตั้งนานแล้วนะครับเขาคงแบบไม่ได้เล่นอ่ะนะ โอ้นะตอนนี้ killer อยู่ฝั่งนู้นนะครับหมอโดนตีแล้ว หมอโดนตีแล้วนะ ไปช่วยเพื่อนไป นั่งเล่นรถไฟเหาะอยู่ได้นะครับ นั่งไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ เฝ้าไหมยืนเฝ้าแท้ยืนตัวแข็งเลยยืนตัวตรงแด่วเลยอยู่ตัวเก้าอี้น่ะ ทำไม killer ไอเดนมันเป็นแบบนี้นะติดนิสัยกันหมดแล้วเหรอ มันทำแต้มได้ดีกว่าเหรอ เดี๋ยวผมต้องดูนะ ไม่ได้สนใจอะไปแล้ว ถ้ามากับเพื่อนนะผมวิ่งไปแล้วนะครับ อันนี้ข้ามากับพระรู้ไว้นะข้าไม่เกรงผู้ใด <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเลยนะ ท่ออยู่ตรงนี้นะครับเจอท่ออีกแล้วนะ โอ้ยถ้าสถาปนิกเขามาทำท่อแบบนี้นะ ที่ประเทศไทยจะโดนด่าตายแน่เลยนะครับ ขอบคุณนะ ครับ เดินเตะแน่ๆนะดูดิ ใครเขามาทำท่อ ปูดขนาดนี้นะครับ เทพื้นใหม่เหรอ ไฟฉายไฟฉาย เวลาที่ เมาส์ผมคลิกเองอ่ะมันก็จะได้เป็นไฟฉายนะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะพี่กดไฟฉายมาทำไมอะไร เมาส์ผมมันคลิกเองนะครับ ปล่อยมันนะครับอยากเปิดเฉยๆมาดิ อยากเล่นรถไฟเหาะอ่ะผมเคยไปนั่งที่สวนสยามนะครับ พอลงจากรถไฟเหาะมานะ อ้วกแตกตั้งแต่ในสวนสยามครับยันรุ่งเช้าวันยันเช้าวันรุ่งขึ้น <laughs> เราก็ทำเป็นซ่าจะไปเล่นรถไฟเหาะนะครับ ไม่ได้ดูสังขารตัวเองเลยนะ โอ้โห นั่งรถเมล์ผมยังคลื่นไส้คิดดูดิ มันพาเวียนหัวไปหมดนะครับเวลาแบบเราเมาแล้วน่ะ คราวนี้เราก็เก็บทรงไม่อยู่นะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงนะครับ ทำไมมันเมาอย่างนี้นะ กระจุยกระจายกระจุยกระจาย กระจุยกระจาย เฮ้ย อยู่ที่ได้อะไรได้อะไรโอ้ไฟฉายไฟฉายไฟฉายเพราะมันคลิกเองนะครับ อันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไฟฉายไฟฉายไฟฉาย ไฟฉายเพราะมันคลิกเอง ไฟฉายเพราะมันคลิกเอง ผู้ล่าตาแดงนะครับ อ้าว killer กดออกเลยเหรอ ยังวิ่งไม่ถึงประตูเลย จะไปลงท่อไหนกะว่าไปวิ่งไปเปิดประตูนะครับ แล้วก็วิ่งกลับมาที่ท่อนะมาลงท่อ killer ไม่เอาเลยเหรอ อะไร ไม่ได้จุกไม่ได้แจ๊กอะไรอะไรเลย โอ้โหเลย5,000คน <coughs> อันนี้คนจุกใช่ไหม คนจุกได้10,000นะครับโอ้โห แต่ขึ้นไป100แล้วนะ killer เขา120ไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะ